ปะการังสมบูรณ์ปลาเยอะเหมาะสมกับคำว่า signature ที่ภูเก็ตอาจจะมองว่าค่าใช้จ่ายมันจะสูงต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็สูงนะครับ <laughs> เราจะเดินทางได้สะดวกโดยใช้มอไซค์
ปั๊มน้ำมันอยู่ไกลรีบเติมไว้ก่อนดีกว่า ไปชิมอาหารที่ฝั่งโน้นกันนะ
คือไม่เหนียวตัวเลยหมึกน้ำดำน่าจะหากินได้ยาก
ใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันคืนละ600 บาท 2 คืนรวมเป็นเงิน
เดี๋ยวเราสรุปค่าใช้จ่ายให้นะครับ ทริปภูเก็ตมองว่าค่าใช้จ่ายมันจะสูงจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะครับวางแผนดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจองที่พักนะครับเรื่องของการดูสถานที่ในที่จะไปนะครับผมว่าเราสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับ Logbook EP นี้นะครับเราเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตกับทริป3วัน2คืนเริ่มออกเดินทางจากที่พักเนี่ยตั้งแต่ตื่นจริงๆตื่นตั้งแต่ตี 4เลยนะครับก็ออกเดินไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเราจองตั๋วเครื่องบินไว้ไปถึงตั้งแต่เช้านะฮะแล้วก็เข้า gate เกิดเราไม่สะดวกในการเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับคือราคาเครื่องบินมันค่อนข้างแบบขึ้นลงแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงใช่ไหมฮะเราอาจจะเดินทางโดยรถทัวร์นะครับขึ้นรถทัวร์ที่สายใต้หรือว่าจะขึ้นที่หมอชิดก็ได้เช่นกันและทีนี้เนี่ยอย่างผมมาเนี่ยคือผมมาเครื่องบินก็จริงแต่ว่าเราก็จองโรงแรมที่วางแผนไว้แล้วว่าถ้าเกิดพักโรงแรมนี้นะครับเราจะเดินทางไปตรงไหนได้สะดวกโดยใช้มอไซค์เราก็วาง step เวลากลับนะครับเราก็จะเดินทางจากโรงแรมนะครับไปยังสนามบินได้สะดวกคืนรถได้ตามเวลาได้ทันอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะ save ในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะครับ เดี๋ยวรอร้านเช่ารถ
เดินทางมาถึงที่จังหวัดภูเก็ตตั้งแต่ 9:30 นเลยนะเราทำการจองรถมอไซค์ไว้นะครับเช่าไว้ชื่อร้านต้นนะครับทางร้านเนี่ยไม่ได้มีมัดจำอะไรทางร้านจะมีบริการรับส่งรถมอไซค์ที่เช่าเนี่ยที่สนามบินเลยพอเรามาถึงเนี่ยเราก็ติดต่อโทรหาทางร้านนะครับทางร้านก็ขับรถยนต์มารับเราเพื่อไปทำสัญญาไปเซ็นสัญญาที่ร้านค่าบริการ200 บาทต่อวันต่อ1คันนะครับเราเช่าทั้งหมด3วันด้วยกัน600 บาทซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีหมวกกันน็อกให้ด้วยนะครับเราก็แจ้งกับทางร้านได้เลย1ใบ2ใบก็แจ้งสิ่งที่เราอาจจะต้องตรวจดูก็คือสภาพรถซึ่งทางร้านเขาก็จะดูแหละว่าให้ดูว่าสภาพรถเป็นยังไงนะ
ล้อยางสองสภาพดีนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทางร้านก็จะเติมน้ำมันให้เต็มในวันที่เรามาส่งเนี่ยก็เติมน้ำมันเต็มถังคืนให้เหมือนเดิมเราเดินทางออกจากร้านเช่ารถตรงเข้ามายังที่หาดป่าตองจองโรงแรมไว้ที่นี่ระหว่างเส้นทางประทับใจมากๆเลยนะถนนจากสนามบินนะครับมายังหาดป่าตองถนนที่มันมีเป็น6เลน4เลน8เลนนี่สะอาดมากๆเลยมันมีขึ้นเขาลงเขาเล็กๆน้อยๆบ้างเหมือนกันก็ขับระมัดระวังนะครับเราเดินทางมาถึงโรงแรมเนี่ยประมาณ 11 โมงนิดๆเข้ามากะจะฝากกระเป๋าไว้กับทางโรงแรมแต่ว่าทางโรงแรมน่ารักมากนะให้เช็คอินได้เลยนะครับเราก็เลยเอากระเป๋าเข้ามาเอาของมาเก็บนะฮะ
ได้ห้องพักแล้วนะครับ ห้องของเราคือ 504 ห้องน้ำนะครับผมอ่างอาบน้ำนะครับกระจกบานใหญ่ตู้เสื้อผ้าและนี่คือห้องพักของเราโรงแรม Fisherman Harbor Urban Resort เราจองมาใน การใช้สิทธิ์ของเที่ยวด้วยกันคืนละ600 บาทเราจองไว้ทั้งหมด2คืนรวมเป็นเงินแล้วอยู่ที่ 1,300 บาทและพิเศษนะครับตรงนี้นะครับมีโซฟาที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับจริงๆเนี่ยไม่ต้องนอนบนเตียงนอนก็ได้นะทะเลตรงโน้นเลยนะครับตรงภูเขาตรงโน้นไกลๆนะครับ ขอดูระเบียงนิดนึง มีน้ำดื่มให้2ขวดนะครับตู้เย็นที่นี่เหมือนตู้แช่ไวน์และเป็นกระจกด้วยปกติจะไม่ค่อยมี ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดป่าตองนะครับออกมากินข้าวเที่ยงนะฮะทีนี้เนี่ยดูจากรีวิวเนี่ยจะมีร้านอาหารที่อยู่ในรีวิวที่เราต้องการจะไปกินตามร้านพวกอาหารตามสั่งต่างๆครับร้านปิดหมดเลยฮะที่ดูจากรีวิวไว้นะฮะ ก็เลย มาอยู่ที่หาดแล้วก็มาที่ร้านฟาสต์ฟู้ดร้านนี้แทนนะครับ และนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ
เราเดินทางไปยัง 5 หาดด้วยกันไปดูไปเล่นน้ำของแต่ละหาดเริ่มจากหาดป่าตองกันเลยเพราะว่าใกล้สุดกับที่พักหาดป่าตองนะครับเป็นหาดที่มีความยาวและความกว้างแบบของชายหาดค่อนข้างมากแน่นอนเป็นหาดที่ขึ้นชื่อที่สุดอีกหาดหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียวหาดมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะทีเดียวก็จะมีเต็นท์ผ้าใบมีเตียงผ้าใบให้นะฮะนักท่องเที่ยวเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเองแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาตินะครับหาดสวยครับหาดทรายทรายละเอียดเลยทีเดียวนะครับหาดที่2นะครับที่เราไปคือหาดยะนุ้ยนะครับซึ่งจริงๆผมชอบหาดนี้นะมันมีความเป็นส่วนตัวสูงแล้วก็เป็นหาดเล็กๆจะมีจุดที่ให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะในมุมผมนะครับลงเล่นน้ำได้นะครับแต่ว่า ก็จะมีหินมีอะไรตรงนั้นอยู่นิดหน่อยนะครับ หาดนี้นะฮะมันจะมีเป็นเนินเขาอะครับตรงนั้นเนี่ยขึ้นไปถ่ายรูปตรงนั้นจริงๆเดินขึ้นไปได้นะหรือว่าถ่ายให้ตรงนั้นเป็น background ก็สวยงามพายเรือแคนูพายเรือคายักนะครับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมีบริการนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาอาบแดดนะครับมา ทำกิจกรรมกันตรงนั้นหาดต่อมาเป็นหาดอีกหาดหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆแต่ในจังหวะที่ไปเนี่ยเจอฝนตกพอดีนะครับก็คือหาดในหานนะครับหาดในหานเนี่ย จะมีลักษณะเป็นแอ่งนะฮะเป็นแอ่งเป็นเหมือนแอ่งกระทะบางจุดเนี่ยมันจะมีหาดทรายที่เป็นเนินนะฮะบางจุดมันก็จะเป็นแอ่งลึกถ้าเรามาเป็นแบบครอบครัวนะครับมีเด็กเล็กอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับเพราะบางจุดผมเดินไปเนี่ยโอ้โหมันต่างระดับค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเป็นหาดที่น่าเล่นน้ำมากๆนะครับตรงนี้จะมี lifeguard นะครับมีการ์ดมีคนดูแลอยู่ด้วยอันนี้ก็เราก็มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับจุดต่อมาที่เราเดินทางไปนะครับก็คือ จุดชมวิว3อ่าวสามารถมองเห็นอ่าวได้3อ่าวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหาดกะรนนะฮะหาดกะตะหาดกะตะน้อยนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถมองเห็นเกาะปูได้ด้วยเป็นวิวสวยๆเป็นจุด checkpoint เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับหาดต่อมาก็คือหาดกะตะเป็นอีกหาดหนึ่งที่กว้างมากๆเลยนะครับก็สวยงามนะฮะตรงนี้ในส่วนของหาดกะตะเนี่ยในความรู้สึกของผมนะมันเหมือนบรรยากาศมันเหมือนพัทยาเหมือนหาดจอมเทียนอย่างเงี้ยนะฮะก็คือจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นผับเป็นพวกร้านต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะที่ไปนะครับเป็นจังหวัดที่ไปเยอะเลยหาดสุดท้ายที่เรามาถึงนะครับก็คือหาดกะรนนะครับหาดที่5นะครับเป็นหาดอีกหาดนึงที่ผมประทับใจมากในจังหวะที่มาถึงเนี่ยตอนนั้นคือพระอาทิตย์จะเริ่มตกแล้วคาดเดาเองนะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ว่าน่าจะไปโน่นแล้วฮะไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพทำให้หาดนักท่องเที่ยวน้อยในจังหวะที่ไปถึงพอดีบรรยากาศเลยแบบสบายๆมากๆมีพี่ๆนะครับที่เขามาหาปลาตรงนั้นด้วยนะครับก็ได้พูดคุยซึ่งน่ารักมากๆด้วยนะครับหาดตรงนี้เนี่ยเป็นหาดทรายที่กว้างแล้วก็น้ำใสมากๆนะครับผมถนนนะฮะถนนระหว่าง ตำบลระหว่างหาดต่างๆที่ไปเนี่ยถ้าเป็นถนนที่เป็นถนนเส้นใหญ่สำหรับผมเนี่ยผมชอบเราสามารถมองวิวข้างทางได้อย่างดีเลยทีเดียวแต่ว่าก็ต้องขับระมัดระวังส่วนแต่ละหาดถนนค่อนข้างเล็กและก็แคบมันจะมีเรื่องของถนนที่อยู่ในตัวชุมชนนะครับผมอาจจะไม่ค่อยประทับใจนักมันจะมีท่อระบายน้ำที่นี่เนี่ยท่อระบายน้ำเนี่ยมักจะอยู่ ในถนนกลางถนนก็มีอันนี้เราต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับเพราะว่าบางท่อเนี่ยโอเคมันเรียบกับถนนมันก็จะไม่มีผลอะไรแต่บางท่อคือบางทีมันก็สูงต่ำนะฮะบางทีมันก็ชำรุดบ้างรถเรานะครับมันอาจจะเสียหลักได้หรือว่าถ้าเกิดเราตกจากอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะ
แล้วตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาเย็นๆนะครับกำลังจะมาหาข้าวเย็นกินนะครับเลยแวะมาดูที่หาดป่าตองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเต็นท์นะครับ ส่วนของผ้าใบปูให้นอนให้ลูกค้าเช่าต่างๆนะครับ ตอนนี้ถูกเก็บเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นบรรยากาศของหาดนี่ค่อนข้างจะกว้างและหาดทรายค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ยังสามารถมีรถมาอะไรวะเนี่ย โอเคนะ ก็คือสามารถมีรถมาวิ่งตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ในบรรยากาศตอนนี้นะครับช่วงเย็นๆเนี่ยก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่ยังเล่นน้ำอยู่บ้างก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ยก็มาเล่นกีฬากันก็มีนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามของตัวชายหาดตรงนี้นะครับ ตรงถนนกั้นอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น แหล่งที่แบบว่าสถานบันเทิงต่างๆร้านอาหารต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปชิมอาหารที่ฝั่งโน้นกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมากินหมูกระทะริมหาดริมทะเลกันครับผม หาดป่าตองค่อนข้างคึกคักมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแม่มณีหมูกระทะ ตอนนี้กำลังรออาหารเมนูมีให้เลือกเยอะเลยทีเดียวนะครับ สุดละ ต้มก็ได้วะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับสำหรับหาดป่าตองนะครับเดี๋ยวขากลับนะครับเราจะผ่านไปยังถนนที่เป็น บางลา Walking Street นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะคึกคักมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเลียบกับถนนหาดป่าตองนะครับ เรามาดูบรรยากาศในช่วงกลางคืนกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจะคึกคักมากน้อยแค่ไหนนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะหลังจากที่เปิดประเทศนะครับนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะเลยทีเดียว ร้านค้าไม่ได้เปิดทุกร้านนะครับ นี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับถนนตรงนี้ มีการจัดนะครับแบ่งในส่วนของที่จอดรถจักรยานยนต์ค่อนข้างเป็นสัดส่วนเลยทีเดียวนะครับซ้ายมืออย่างเงี้ยนะฮะเห็นว่า จะมีหลายจุดเลยทีเดียวชุมชนตรงนี้นะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าการหาปั๊มน้ำมันค่อนข้างจะยากนะครับจะมีน้ำมันที่เป็นร้านเล็กๆที่เขาจะบรรจุใส่ขวดขายนะครับเป็นขวดละ30ขวดละ40บาทแล้วกันนะครับคือไม่แน่ใจว่าในขวดนั้นเนี่ยบรรจุลงไปเนี่ยถึงลิตรหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับแต่ราคาประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเข้ามาขับขี่ในโซนของชุมชนตรงนี้นะครับทางที่ดีก็คือหาที่เติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับร้านนวดนะครับก็มาเปิดค่อนข้างเยอะแล้วนะครับจะมีนวดตรงที่ชายหาดด้วยที่อยู่ในร้านต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆขับขี่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่ารถเยอะจริงๆนะครับ รถข้างทางเมื่อกี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติน้ำมันน่าจะหมดนะฮะถ้าให้เดาถนนเลียบชายหาดตรงนี้นะครับ จะวิ่งรถเป็นวันเวย์นะครับฉะนั้นคือถ้าคุณจะแวะนะครับร้านไหนอะไรยังไงเนี่ยคือดูให้ดีแล้วกันนะครับขับขี่อย่างช้าๆเพราะว่าถ้าเกิดขับเลยไปแล้วเนี่ยการกลับรถอะไรเงี้ยมันจะยากลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องชื่นชมนะ ที่จอดรถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเลยครับหลากหลายจุดมาก เราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้ผมกำลังจะกลับที่พักนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยตอนนี้คือเปิด Google Map แล้วล่ะนะครับก็เห็นแล้วว่าปั๊มน้ำมันค่อนข้างจะอยู่ไกลนะครับฉะนั้นจะรีบเติมไว้ก่อนดีกว่าพรุ่งนี้เช้าจะไปไหนแต่เช้าจะได้ไม่ลำบากนะครับด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับร้านสะดวกซื้อเนี่ยปิดค่อนข้างเยอะนะครับไม่ใช่ปิดเป็นเวลานะครับหมายถึงว่าปิดแบบให้บริการเลยนะครับ ฉะนั้นเราควรจะหาร้านเล็งร้านไว้ดีๆนะครับร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านต่างๆนะครับ เจอแล้วนะครับเปิดไฟแสดงว่าน่าจะยังเปิดให้บริการอยู่ เจอแล้วนะเจอร้านสะดวกซื้อร้าน 7-Eleven นะครับ Eleven นี่แหละจะตลกไปถึงไหนโอเคครับขอไปซื้อของก่อนนะครับ
เมื่อคืนหลับสบายเลยนะครับเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทานบุฟเฟ่ของโรงแรมกันนะครับก่อนจะไปดำน้ำดูปะการังที่เกาะเฮขอเวลาเติมพลังแป๊บนึงนะครับผม สำหรับทริปดำน้ำนะครับเราจอง บริษัทนนทศักดิ์ travel นะครับบอกเลยว่าบริษัทนี้เนี่ยให้บริการที่ดีมากๆเรานะครับพักที่หาดป่าตองทางบริษัทเนี่ยขับรถมารับที่หาดป่าตองไปที่หาดราไวย์นะครับซึ่งแบบโอ้ระยะทางก็ไกลนะครับให้เราไปขึ้นเรือที่โน่นนะครับต้องบอกเลยว่าทริปนี้นะครับผมถือว่าเป็น VIP เลยครับมากัน2คนไปรถตู้2คนนะครับขึ้นเรือของทัวร์นี้บริษัทนี้นะครับไป2คนนะครับแต่นะครับต้องบอกว่าเขาให้การบริการที่ดีและพิเศษมากๆมีความรู้สึกว่าเป็น VIP มากๆเลยทีเดียวนะครับมันเป็นครั้งแรกของผมนะครับในการดำน้ำดูปะการังในฝั่งอันดามันประทับใจมากๆคือโอเคแหละผมอาจจะเปรียบเทียบกับที่อื่นไม่ได้ว่าที่อื่นเป็นยังไงบ้างแต่ว่าที่นี่นะฮะที่ผมเจอเนี่ยนะครับปะการังสวยถือว่าสมบูรณ์แล้วก็มีปลาต่างๆเยอะมากประทับใจนะครับประทับใจ ซึ่งต้องบอกว่า กัปตันเรือนะครับหรือว่าลูกเรือนะครับที่พาไปก็น่ารักนะครับให้บริการดีเราดำน้ำดูปะการังเสร็จก็ไปขึ้นชายหาดนะครับซึ่งประทับใจมากๆว่าเป็นหาดทรายที่ขาวสวยงามนะครับคือเดินนี่แบบว่า หาดทรายขาวสะอาดมีอยู่กิจกรรมหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยในช่วงที่สายเนี่ยทางพี่ๆเจ้าหน้าที่หรือว่าทางพี่ไกด์น้ำทะเลเริ่มลดด้วยความที่ผมนะว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> คือจริงๆก็สนใจนะครับอยากร่วมกิจกรรมที่เขามีให้ของบริษัทนี้สามารถ include ได้1กิจกรรมผมก็เลยเลือกแบบ เป็นพายเรือแคนูนะครับต้องบอกจริงๆว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่มาพายเรือให้กับนักท่องเที่ยวนะครับคือนักท่องเที่ยวไปเองนะฮะนักท่องเที่ยวต้องจัดการชีวิตตัวเองนะครับแต่นี่คือบริแกก็คงแบบมันคนเดียวอ่ะมันก็อะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ดูแล take care เป็นพิเศษแต่ว่าก็ต้องบอกนะครับว่าเราให้อะไรพิเศษเลยเพราะประทับใจจริงๆนะครับในการบริการเราใช้เวลาอยู่บนเกาะเฮ 2-3 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับหลังจากทานข้าวเสร็จนะครับก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเล่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็นั่งชมวิวต้องบอกนะครับว่าทะเลฝั่งอันดามันเนี่ยลมนะครับเย็นสบายแล้วก็ น้ำทะเลที่นี่เล่นเสร็จแล้วขึ้นมาคือไม่เหนียวตัวเลย ประมาณบ่ายโมง 45ขึ้นเรือเดินทางกลับ ในจังหวะที่ขึ้นเรือเดินทางกลับด้วยความที่น้ำลดนะฮะมาถึงจังหวะที่น้ำลดพอดีทางกัปตันเรือนะครับ ก็ขับสปีดโบ๊ทนะฮะไปส่งเราที่ สะพานนะครับ ตรงสะพานราวัยอ่ะเราก็เดินตรงสะพานตรงนั้นมานะฮะทางบริษัทก็เอารถนะครับมารับเราจากจุดนั้นแล้วก็ขับไปส่งที่บริษัทนะครับ ซึ่งพอไปส่งที่บริษัทปุ๊บมีพี่รถตู้รับเราขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ขับมาส่งที่โรงแรมที่หาดป่าตอง คือผมไม่รู้นะว่าบริษัททัวร์อื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คงจะมีข้อดีคนละรูปแบบนะฮะแต่ต้องบอกว่าด้วยความที่เราเองก็มาเจอบริษัทนี้และการให้บริการของบริษัทนี้ประทับใจมากๆเลยนะครับผม ร้านอาหารโกอ่างเป็นร้านอาหารที่อยู่ในเมืองเก่าของภูเก็ต เป็นร้านอาหารร้านหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากๆ ในตอนที่ไปเนี่ยไปสั่งหอยแครงนะครับ โอ้หอยใหญ่สดมากๆ น้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยทีเดียว เปรี้ยวเผ็ดหวาน กลมกล่อมแซ่บมากๆนะครับ มีความเผ็ดของกระเทียมที่แบบละเอียดจริงๆ อันนี้ประทับใจกุ้งนะครับ มีหมึกที่เป็นหมึกน้ำดำน่าจะหากินได้ยากเหมือนกันที่ภูเก็ตนี่ก็ผมว่าร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่เป็นอันดับต้นๆของที่นี่แล้วล่ะอาหารอร่อยนะครับ แล้วก็รอไม่ได้นานมากทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคนค่อนข้างเยอะ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ดีหลังจากนั้นนะครับเราก็เดินเที่ยวในโซนเมืองเก่าก็เดินไปตามถนนเยาวราชไปดูตึกดูบ้านดูอาคารนะครับ สวยงามนะครับ บ้านแต่ละหลังเนี่ยก็คือเขาก็ยังมีการแบบพักอาศัยอยู่จริง ก็มีเป็นโรงแรมเป็นที่พักเป็นอะไรต่างๆ สีสันรูปแบบรูปทรงที่มันมีความแตกต่างกันการใช้โทนสี
สี่แยกถนนเยาวราชนะครับ
สำหรับร้านไอสรานะครับ รสชาติของเครื่องดื่มอาหารต่างๆ นี่คืออร่อยมากๆ และประทับใจการให้บริการร้านยังปิดประมาณทุ่มครึ่งเป็นโฮสเทลนะครับที่มีร้านอยู่ข้างล่าง ไปหาที่จอดรถอยู่แต่แถวนั้นพอดี แล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็แวะเข้าไปในร้านนี้ โดยที่ไม่ได้ดูเวลาปิดของร้านด้วยนะครับสำหรับอาหารและเครื่องดื่มที่นี่นะครับต้องบอกเลยว่ามันคู่ควรมันเหมาะสมกับคำว่า signature จริงๆ มีโอเอ๋วด้วยนะครับโอเอ๋วที่นี่มีความพิเศษแตกต่างจากร้านอื่นก็คือ จะไม่ได้ใส่น้ำแดงนะใช้ตัวแอปเปิลแล้วก็พีชน้ำตรงนั้นก็คือ รสชาติจะมีความแบบนุ่มๆเบาๆนะครับอร่อยดีนะครับ
อิ่มแบบจุกๆแล้วนะครับ ก็ได้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์กลับโรงแรมที่หาดป่าตองกัน ห้องน้ำอยู่ไหนวะโอเคเห็นละ ถึงแล้วนะครับผมร้านขนมจีนบ้านสวน หลังจากสายๆนะครับผมเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับก็แวะมาหาอาหารเที่ยงกินที่นี่นะครับร้านขนมจีนร้านนี้นะครับมีน้ำยาให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะครับมีข้าวแกงด้วยนะครับ รสชาติอาหารดีราคาก็ดีด้วยนะครับ ผักเนี่ยสามารถตักได้ไม่อั้นเลยนะครับ มีขนมด้วยนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆ
นะคะ
ขอบคุณครับ
วันหลังมาเปิดหม้อใหม่นะ เจ้าของร้านคนนั้นเสื้อฟ้านั่นแหละ
ครับผม
มาเปิดหม้อคนนั้นเลย
โอเค ก่อนที่จะถึงเวลานัดคืนรถมอไซค์นะครับผมแวะมาที่หาดในยางกันนะครับ ซึ่งเป็นหาดที่มีระยะห่างจากสนามบินเนี่ยประมาณ 2 กิโลเมตร เราจะเลือกเดินเล่นที่หาดก็ได้หรือว่าแวะนะครับร้านในยาง beach แคมป์อะไรกินอะไรดื่มตรงนี้ก็ได้ เมนูอาหารมีแบบทั้งจัดหนักนะครับแล้วก็มีทั้งให้เลือกแบบดื่มเบาๆนะครับอันนี้คือผมสั่งกาแฟดริปนะครับแล้วก็นั่งจิบนั่งดื่มวาดรูปไปแบบสบายๆชิลๆนะครับ คืนรถมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วนะครับ ทางร้านก็ขับรถยนต์เนี่ยมาส่งเราที่สนามบิน เดี๋ยวเราสรุปค่าใช้จ่ายให้นะครับ ช่วงนี้นะครับมีเวลาเหลือเยอะเลยนะครับ เดินเล่นนี่ทั่วสนามบินได้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายภาพรวมต่อคนแบบคร่าวๆให้นะครับ ระหว่างที่รอเข้าเกตก็วาดรูปเล่นไปก่อนนะครับพลางๆนะครับ ช่วงนี้นี่มีเวลาเยอะแยะนะครับ พักได้สบายเลยทีเดียว นี่คือเวลาดีๆ ของคนที่ชอบกินแบบผมมากๆเลยนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารโปรดทราบขอเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับครับเที่ยวบิน278กรุงเทพเชิญเลยครับ
ครับ
สำหรับทริปภูเก็ต3วัน2คืนต้องบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ
We hope you will have a pleasant flight.
เป็นอีกหนึ่งทริปที่ประทับใจมากๆนะครับ มีโอกาสคงกลับมาที่ภูเก็ตอีกแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Logbook EP นี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ